FC บางคนก็อาจจะแปลได้แล้วล่ะเห็นตัวเลขแล้วล่ะ แต่3ตัวมันคืออะไรแค่นั้นล่ะ
ครับ
ผมก็พอดูแล้วละว่าโอ้อยู่ประมาณนี้แล้วก็ละก็มองไปตัวที่ จะเป็น3ตัวมันเป็นไปได้ไหมเพราะว่า หลุดจากกรอบนี้ผมว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างนิดหน่อย เปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็ ไปดูทางอื่นค้ำอีกมันก็พอลุ้นนะเพราะว่าทางเมื่อกี้ไอ้ที่435เราเมื่อกี้มันสุดกรอบพอดีแต่ก็ยังพอตอบพ่วงได้ ก็น่าจะมีหวังลุ้นอีกรอบนะ3ตัวเลยมั้งวันนี้
เอางั้นเลยละลุง
น่าจะประมาณนั้น คิดว่าน่าจะพอได้อยู่มั้ง ขอบคุณจ้า735จ้าถูกเท่าไหร่ก็ดีหมดนะให้จะถูกก็ดีใจบางคนได้ปลดหนี้บางคนก็เนี่ยสงสารบางคนที่พิการทางสายตาก็ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่ายังไม่รู้สึกว่าจะถูกมั้ง แต่ผมก็ดีใจในจุดนี้ที่เราช่วยเขาได้อะเขาลำบากเหมือนกัน ก็บ้านเลขที่ผมก็เห็นไหม ไม่ได้ออกนานนะมาจริงๆนะมันก็มีเซนส์มันจะเกี่ยวใกล้กับตัวผมคือเลขรถไม่ออกอ่ะแต่ออกบ้านเลขที่อ่ะ
มาจริง
ก็เป็นแปลกอยู่นะ ที่ผมไปฝันไก่2ตัวผมก็ไปตี902ถ้าเราตัดเล่นมันก็โอเคนั่นแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยละเอียดขนาดนั้นนะไก่ในกระทะ
ครับ ไก่ในกระทะ
2ตัว902ออกสุก90ถือว่าใช้ได้อยู่หรอก นะครับ ได้2ตัวจากคุณวรรณานะครับ
โชคดีครับ
โชคดีครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะพอดีตกงานอะไรเนี่ยแล้วก็เห็นใจกันมั้ง
ครับ โอ้ดีใจด้วยนะครับ
อันนี้หน่อยบุญเสริมยามาทองเกี้ยง35มาจริงๆจะไม่ใช่ของปลอมจะของจริงเลยจ้ะ
<laughs> ลุงป๋องของจริงนะ
คือมันก็วางมุกไว้แล้วล่ะ เพียงมันมีปัญหาหลักร้อยอย่างเดียวอะปัญหาหลักร้อยคือเขาจะย้อน
ครับ
ส่วนมากก็ใช้9ใช้7ถ้าเลขออกสูงๆหน่อย ก็ส่วนมากผมก็ไม่ได้อธิบายเนาะ เพราะทุกครั้งนะถ้าเลขเข้าจุดโฟกัสตัวนี้ถ้า ไม่เข้า step เขาจะใช้หลักสูงหน่อยมาเป็นหลักร้อยทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็น825
ครับ
932อะไรแบบนี้จะเป็นหลักสูง มาแทนนะแต่2 3 4 5คือรองพื้นนั่นแหละ เป็นสไตล์ที่รองพื้นแล้วมีหลักร้อยจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนี่แหละ เขาเรียกว่าเลขลูกผสม
อืม
เนี่ยแหละผมก็จำสไตล์ได้อยู่แต่ถ้าเข้า step แบบที่ผมว่านะผมยกชูได้เลยนี่ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่รู้ว่า2 3 4 5นะค่อนข้างจะ confirm มาแน่นอน คือถ้าเราฟังเลขล่างมีศูนย์ปั๊บเราลุ้นบนได้เลยอ่ะอยู่ประมาณนี้ตามสไตล์ อ๋อ070ไม่อยากพูดไปอยู่ข้างหน้าทั้งหมุนสองครั้งก็มาโอ้พระเจ้าจอร์จ เจมส์บอนด์ไปอยู่
อ่า เจมส์บอนด์
หมุนสองครั้ง
ครับ
070ก็ไปอยู่ข้างหน้าเขาทำแปลกอยู่นะ ทำสไตล์แปลกๆนี่ทำให้เรา น่าติดตามนะคิดว่าน่าติดตามอ่ะ ปุ๊บไปเอา07ก็ไปเจอลอตเตอรี่0075ใบแบบนี้ก็ปุ๊บไป แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะของแบบนี้ คือจะไปเอาตัวนี้แหละมันไม่ได้เลยไปได้0075ใบก็ถือว่าดวงดีไป ก็ถือว่าอยู่เข้ากลุ่มอยู่ ขอบคุณมากจากคุณสมนึกทองเขียน TC Oppo ได้300จ้ะโอ้โหได้กันเย้อะนะนี่
โอ ย ดีใจด้วยนะครับ
เจ้าไม่รับจ้ะ
อืม
35โอ้นี่แหละปัญหาใหญ่ ถ้าศูนย์มาล่างงวดหน้าถึงจะมีเฮ งงที่ลุง
ลุงรู้เขารู้ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเปล่า
ถ้าไม่รู้ รับมุกไว้แล้วเนาะ
รับมุกไว้แล้ว
ได้โตจ้า539ก็ถือว่าสวยนะผมก็เน้น3อยู่แล้วล่ะ3 ใครจะหมุนไปยังไงก็อยู่ในกรอบมันก็ใช้ได้อยู่
ครับ ลุงบอกว่า ก็อันอย่าซื้อตามสเต็ป <laughs> บัตร
ได้ 3 50,000 กว่าจ้ะโอเคจ้ะคุณ
โชคดีครับ
สุกัญญา
อืม
บางคนก็ถูก2งวดซ้อนงวดที่แล้วก็ถูกนะ FC งวดที่แล้วเขาก็ได้
ใช่ครับ ใครที่ตั้งใจฟังคลิปดีๆนะลุงเนาะ
ครับคือ เนาะ
พยายามตั้งใจฟังคลิป
สายสดเลยเดี๋ยว
สายสดเลยจ้ะ
เอาสักหน่อยสายสด
รับสักหน่อย
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะลุงป๋องเชียงใหม่ดับแนวเลย
จ้า อะไรนะ
ที่เชียงใหม่ดับแนวเลยเขาไม่รับอะไรทุกอย่างเลยล็อกหมด
โอ้ยตาย
5335ไม่เอาสักอย่างเลย
โอ้ยตายตายตายทำไมเป็นงั้นเนาะ
อืม
เชียงใหม่ดับหมดเลยค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะเดี๋ยวค่อยเอางวดหน้าล่ะเดี๋ยวต้องหาตัวแบบเผลอๆมาดีกว่าไหม
อืม
ค่ะค่ะค่ะแต่
<laughs> จ้าโอเคจ้า
มาตั้งนานแล้วแต่ทีนี้ว่า ก็เมื่อสองงวดก่อนก็ยังได้อยู่แต่งวดนี้ดับแนวเลย
โอ้เขาปิดโอเคจ้าเดี๋ยวเราต้องมีโอกาสครับต้องมีสักวันนะต้องมีสักวันจ้ะ
5335ปิดหมดเลยปิดเยอะหมด วันนี้ล็อกสามรอบอ่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
รอบสุดท้ายที่เราไลฟ์ยังล็อกเหรอ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้าโอกาสหน้ายังมีอยู่
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดี
เหรอ
จ้าจ้า
ค่ะ
เออเนาะใครถูกก็ดีใจด้วยวันนี้
ใช่ครับ ใครไม่ถูกก็สู้ต่อ
เราสุกัญญาได้ 3-5 หมื่นกว่าบาทก็ดีนะ
อืม ครับโชคดีนะครับ
ได้เท่าไหร่ก็ดีแต่บางครั้งผมก็ดีใจนะ
ครับ
พูดแบบ งานก็ไม่ได้ทำ
ครับ
รถก็ค้างค่างวดพอดีมาพูดแบบกึ่งแบบปลื้มมากอ่ะ บอกว่า ได้ค่างวดรถปิดบัญชีเลยอ่ะโอ้โห
ครับ
ดีมากจริงๆ
เห็นบอกว่าบางหลายๆท่านก็ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
นี่แหละสุดยอดสุดยอด
ก็ถือว่าโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับ
คือเราเป็นขวัญใจคนติดดินก็ยังพอใช้ได้อยู่
ใช่ครับเลขบ้านนอกเนาะ
เด็กบ้านนอกบอ
จะเข้าบ่อยเกินแล้วนะ
กเนิบเนิบ
มี ถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะ
อ๋อถูกอยู่จ้ะคุณเอ็กจะจ่ายครึ่งเดียวก็ให้ดีหมดนะให้จะได้อะนะครับอย่ามองข้ามบอกว่ารักเดียวใจเดียวก็ไม่พลาดนะ
อืม
ถ้าไปรักเยอะมันหลงทางนะ <laughs> เลขมี3ตัวเนาะ
ใช่ครับ อ่า
มันปิดไป2ตัวเหลือตัวเดียวก็เราเอาตัวที่มันเหลือมันก็ใช้ได้อยู่นะ นะครับสวัสดีจ้าลุงป๋องขอบคุณมากได้เบอร์ทอง1 บาทโอ
โอ
โอ้้โชคดี
้
เจ้าจอร์จ
ครับ
20,000 กว่า
ดีใจด้วยจ้า ได้30 บาทสามารถคุณบำเพ็ญจะดีหมดละ
ครับ
ฝันเห็นในหลวงร9ผมได้90โอ้จากก็ดีจ้ะเพราะว่า คือผมก็มองว่าศูนย์มันจะลงล่างอยู่แล้วล่ะแต่มีปัญหาว่า เราแปลอะไรไม่ได้เราแปลได้แค่นั้น นะครับก็ประมาณนั้นก็บอกแนวทางได้ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าศูนย์เข้าคือ2 3 4 5เข้าคู่
ใช่ครับ
ถ้าตัดไปจริงๆมันมี12ตัว
ครับ
ก็เล่นได้อยู่ประมาณ
อืม นะครับ
เอาเลยค่ะ
อะไรเนาะรับสายสดด้วย
เอาเลยค่ะ
เอาตาทำนอง
ครับ
เขาอยากได้
เดียวกันเนี่ย
เออ
สามตัวจะไปซื้อลอตเตอรี่แต่35เต็มเลยนะลอตเตอรี่นะ <laughs> ที่ FC ส่ง
โอ้แต่จริงก็ซื้อ35ลอตเตอรี่กันเป็นตับเหมือนกันนะ
อืม ตับตับ
ดับเลยนะ
อืม
แต่ไม่รู้ใครเข้ารางวัลที่1หรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นแหละ นะครับ
อ๋ออย่าเพิ่งปล่อยครับก็เดี๋ยวก็ฟังเสียงก่อนจ้ะ นี่บางคนขัดกันแล้วบางคนก็อยากให้ปล่อยบางคนก็อยากใ
<laughs> อืม
ห้ดึงไว้ก่อน ทีนี้ผมจะไม่เปิดบันไดเท่าไหร่เพราะว่า
อ๋อ
แม่โปคนน่ะเขาเบิดเลย
คือ
เนาะ
อืม
ยังไม่เปิดบันไดเท่าไหร่หรอกตอนนี้เพราะว่ารู้แล้วว่าบันไดมันอาจจะสุดแล้ว บางครั้งก็อาจจะมีการก๊อปกันอะไรนี่ก็เลยยังไม่พูดล่ะยังไม่พูดด้วยเรื่องบันไดนะ
ครับ ครับ
เราจะไว้โชว์ทีเด็ดทีละนิดทีละนิดเอาเนาะสำหรับคนที่ตามฟังอ่ะ
โอ้ตามที่ตามฟังนะ
คิดว่าน่าจะโอเคนะงวดนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาสักนิดเราหาวิธีการจัดการก่อนว่าเราจะเอายังไง
ครับ
แต่ไม่ต้องห่วง FC ที่เข้ามาประจำนะไม่พลาดหรอกไม่พลาดสักคน
วางแผนก่อน เราต้องวางแผนการรบก่อนนะครับท่านผู้ชม
โอ้ของดีปล่อยเลยลุงโหยุเลยนะนี่ยุนะนี่ มีการยุด้วย
อืม นะใจเย็นๆ ใจเย็นๆเนอะ
<laughs> ก็ดูหน้าปกก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ
ไม่มีอะลุง
มองเห็นตัวเลขแล้วมองหน้าปก
อะไรนะ ลุงเห็นเลยเหรอปกไหนปก
เห็นเขาส่งมาแล้วก็
อ๋อ FC ส่งมาในกลุ่มแล้วบอก
มองเขามองเห็นกลุ่มตัวเลขเลยอ่ะก็เลยไม่อยากพูดแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำไงเราจะหาวิธีการจัดการยังไงดีกว่าเอาแบบนั้นดีกว่า
อ๋อ อืม
ให้มันนิ่มๆอ่ะเอาแบบนิ่มๆดีกว่าจะเดี๋ยวหาวิธีจัดการแบบนิ่มๆให้ก้ำกึ่ง
นิ่มนิ่มเนิบเนิบ
แต่เราก็พยายามถ้าคนฟังเยอะจะรู้แก้วจะรู้แก้วถ้าคนไม่ฟังจะไม่รู้เท่าไหร่
ผมกับลูกป๋องก็พาหาวิธีหลบจนเนี่ย
คือพยายามหาวิธีหลบอยู่นะ ครับ
มาเร็วมาด่วนแสดงว่าลุงไม่เหี่ยวกับกองฉลากเขาเปล่า
ไม่รู้เรื่องเราก็ ค้นคว้าของเราอยู่วันนี้
มาไวทันแว่น
โอ้ยทำไมเหมือนจะ พอไปได้อยู่นะงานนี้นะ
เออ
คุ้นๆมากนะตัวเลขตัวนี้
เออ
คุ้นมากเลยล่ะ
<laughs>
คิดว่าคุ้นมากเลยล่ะ
พิธีประพันธ์ ตัวนะ
โอ้5 ตัวนะใต้นะ
ห้าตัวเลยเออ
ก็พอกระเทินก็จัด6 ตัวเลยแล้ว
หกตัวเลยพอกระเทินลุงบอกเออเอาอย่างนี้เลย คุยกันสนุกสนุกนะครับนะ
เดี๋ยวหลักสิบใจเย็นจ้ะเดี๋ยวกำลังมองทางอยู่แล้วมันก้ำกึ่งอยู่
ใจเย็นเย็น เมื่อกี้นี่เน้นให้แล้วบางคนไม่รู้
แต่รู้กลุ่มเลขก็พอรู้แล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
อยากรู้ว่าคอมเมนต์ว่าหลักสิบคืออะไรแค่นั้นล่ะ
ถูกอ่ะส่งการบ้านไปก่อนการบ้านมีรูปบ้านรูปตึก
ลุง หลักสิบลุงป๋องโคตรแม่นเลยโอ้ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณครับ
คุณปาตาจ้ะขอบคุณสำหรับคำชมนะ
ครับ
บันไดทองเหมือน475จ้ะก็อยู่ประมาณนั้นล่ะ
ว้านคนอ่านใส่แล้วนะได้เลย
ก็บอกว่ากรอบเก่ายังพอใช้ได้นะก็
เออ
เน้นๆไปอยู่
อืม
จะขอบคุณมากช่วงนี้กำลังลำบากแต่ก็นี่อยากช่วยแบบนี้ล่ะอยากช่วยคนกำลังลำบากบางคนก็ติดโควิดก็พัก
อืม ครับ
ถูกกับผม2 งวดแล้วใน FC อยู่ชลบุรี
ครับ
ติดโควิดด้วยแล้วก็ พักฟื้น14 วัน
ก็ทำอะไรไม่ได้แหละลุงเนาะ
ก็กินยาก็ แล้วพอดีมาถูกหวย2 งวด
ครับ
เสร็จแล้วก็ถูกวันนี้ก็ถูกอยู่ก็ดีใจนะนี่
ครับ ก็ถือว่า
ดีใจมากเลย
ครับมันเวลากักตัวมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
บางคนก็ไม่ได้ทำงานเนี่ยแบบนี้เราก็
ครับ
นี่ก็โดยเฉพาะคนที่บอกว่าแกพิการทางสายตาเนี่ย แกดูรูปไม่เห็นต้องโทรมาถามผมย้ำอีกผมก็เลย
ฟังเสียงอย่างเดียว
ผมเลยบอกว่า5335ละถ้าซื้อตัวนั้นไม่ได้ก็เอาตัวนี้ละ
ครับ ครับ
ก็น่าจะถูกอ่ะแต่ดีใจอยู่นะ
ครับก็ถือว่าโชคดีนะก็โอ้จะช่วยยังไงนะลุงเนาะยุคนี้
คือเราทำเท่าที่เราทำได้อะ
อืม ครับดีที่สุดแล้ว
นะครับ
นะครับ